กรรมการซักไปหัวนะกรรมการซักไปหัวนะกรรมการซักไปหัวนะ กรรมการซักไปหัวนะแดงต่อนะแดงต่อนะ ตัวแดงไม่ไปทำชนะนี้นะคุณน่าจะเป็นนะ ไม่ต่อว่าดีนะไม่ต่อว่าดีนะเอาหัวต่อหัวเราก็ได้เสียเลยนะหัวต่อหัวเราก็ได้เสียเลยนะ หัวต่อหัวเราก็ได้เสียทุกคนนี่เลยนะ เราเต้นนี่กันนะพี่เต้น หัวต่อหัวต่อก็ได้เสียทุกกรณีนะหัวต่อหัวต่อก็ได้ทุกกรณีนะ สองไม้นะสองไม้นะ แดงต่อใจกึ่งเจ็ดร่องนะแดงต่อใจกึ่งเจ็ดร่องนะ แดงต่อใจกึ่งเจ็ดร่องนะแดงต่อใจกึ่งเจ็ดร่องนะ ประเภทชนเย็นเย็นเลยเลยกันนังกูนะประเภทชนเย็นเย็นเลยเลยกันนังกูนะตัวแดงตัวต่อกับแดงงามเพชรนำชัยหรือว่าคุณจังนะครับของในอาบานาพุทธนะครับตัวดำตัวร่องชื่อว่านินสุดหลักยอดกระตันยูมาริโอของกูยาวไก่คนของกาหอมนะครับ ว่าไม่จนกันนะว่าไม่จนกันนะต่อว่าต่อก็ได้เสียเลยนะกูเอกไปได้สุดกับครับกูเอกไปได้สุดนะ
แต่งเสียแดงแดงเลยแดงแดงเร็วแดงแดง น้องแก่แดงแดงเลย แดงแดงเลย เอาเดี๋ยวไม่ต้องกลัว อย่าไปอย่าไป ไม่ต้องกลัวเต็มเลย
เออแทงเลยเออเออเออ
เต็มเลย
เออแทงอีก
เต็มเลย
เออแทงเลยเอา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 
เอา เต็มเลยนี่มันจะโจ้เว้ย
เอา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  เอาเร็วเร็ว
เลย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 
เอาเร็ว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  เอาเร็ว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  เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ไม่จนที่น้องเบา
เบาใจเย็น
เดี๋ยวมันจนคนน้องเบา
เอาอีกเอาอีกฟังนู้นมาฟังนู้นอะไร
แทงไปเลยไม่ต้องกลัวแทงไปเลยไม่ต้องกลัวเออแทงไปเลยไม่ต้องกลัวแทงไปเลยไม่ต้องกลัว เออแทงเลยแทงเลย
เต็มเลย ไม่ยังได้แต่ตามเลย เต็มเลย
เอาเอาเอา เร็วไป
ลงมาช่วยแทงไปเร็วลงมาช่วยแทงเร็ว
เออได้ได้อ่ะ
คนแล้วดู
กวนแล้ว
อย่าลงไปอย่าลงไป เออตามเลยอย่าลงไปเลย
เปิดไฟเลี้ยวก่อนเปิดไฟเลี้ยวก่อน
เออแทงเลยแทงเลย
มันจะโดนอะไรเนี่ยเต็มเลยนี่
อ่า
ข้าวจับข้าวจับเบิร์
โดนไปแล้วเต็มเลย
เออ
เออ หนาวแล้ว
อะไรนะ อ่าอ่าอ่า ไม่กูนะไม่กูนะเออเต้งอะแดงเต้งแต่เต้งอะลูกเต้งเต้ง เออพอเข้าใจไอ้นี่พอเข้าใจไอ้นี่ว่ะ เออ เออ
ไม่แทง ไม่แทง
อ่า
อย่าต้อยลูกอย่าต้อย
เจ็ดครึ่งร่องครับเจ็ดครึ่งร่อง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 
เก็บมาเก็บไม่เป็นมี
มันเจ็ดครึ่งร่องครับเจ็ดครึ่งร่อง ราคาอยู่แดงนะราคาอยู่แดงนะประเภทจนเย็นๆเลยเลยทางกูนะ แปดร่อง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 
ทำได้ลูกทำได้
ไอ้แดงแดงจำทำได้แดง
เออเออเออ
แดงปัดน้ำก็ได้ ป้องเลยก็ได้เต็มเลย
เออ เอลไมสมาชิกเอฟซีเอฟเอฟซีกองเชียร์ตัวแดงนะไอ้แต้งอย่างเดียวเลยนู้ ไอ้แต้งอย่างเดียวเลย
เต็มเลย
เออแต้งไปเลยแต้งว่า
เต็มวงทีเดียวคน
เออ
จะได้แต่คน ได้เว้ย
เสี้ยนเสี้ยนเชียร์ตัวแดงนะเออเสี้ยนเชียร์ตัวแดง
แตงมันดำอย่าแตงมันได้ยินเลย
ไอ้เสี้ยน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 เชียร์เชียร์ตัวแดงจังนะเออ เออ เออเออแต้งแต้งอ่าอ่าอ่า แต้งแล้ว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 
แดง
แดงต่อเจ็ดแดงเอาเจ็ดแดงเอาเจ็ดแดงเอาเจ็ด เจ็ดตอกร่องนะเจ็ดตอกร่องนะเจ็ดตอกร่องกรรมการเป่าร่องไม้นะกรรมการเป่าร่องไม้นะ ซ่องไม้นะซ่องไม้นะซ่องไม้นะ แดงตัวเจ็ดลูกครึ่งร่องนะแดงตัวเจ็ดลูกครึ่งร่องนะ ตัวดำชนะนี้ทุกคนนะดำชนะนี้ทุกคนตัวแดงเป็นหัวไม้นะ กูเอกไปได้ทุนนะกูเอกไปได้ทุนนะ มาบางวัวที่ดิมา อ่ะแดงแจ้งแจ้งแล้ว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 หมูแล้ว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 อ่ะแดงแจ้งแล้วแดงตกแดงตก อ่ะดำแจ้งมังอ่ะแดงแจ้งมัง หกลอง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  หกลอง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  ตัวแดงจิ้มเจ็บเจ็บหน้าแดงจิ้มเจ็บเจ็บหน้า
ไอ้ดำมาเลย
อ่าเอ้ยดำไม่เดินเฮ้ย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 
เอาเจียเอา
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วดำดำจะเดินแล้วเร็วดำจะเดินแล้ว
ต้องไม้นะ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 
เย็บเย็บ
เออ
เชียร์ดำเดิน
เออพอรังเองนี่จังหวะพอรังเองนี่จังหวะ แดงต่อกึ่งอาร่องแดงต่อกึ่งอาร่อง
น้องอย่าดื้อลูกอย่าดื้ออย่าดื้อ เอออย่าดื้อลูกอย่าดื้อ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยดำเดินห้าต่อห้าต่อดำมาเลยดำไม่เอาดำเดิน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 อ่ะดำเดินดำเดินดำเดิน เออดำมีวิ่งเล็ดจังหวะดู แดงต่อซ่องเพิ่มมารองแดงต่อซ่องเพิ่มมารองแดงต่อซ่องเพิ่มมารอง แดงกี่มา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  แดงต่อซ่องเพิ่มมารองแดงต่อซ่องเพิ่มมารอง แดงต่อซ่องเพิ่มมารองครับแดงต่อซ่องเพิ่มมารองดำเดินนะดำไม่เดินนะ เอ้ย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 ดำไม่เดินนะดำไม่เดินนะ อ่ะดำเวียนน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 ะ ดำเวียนดำเวียนดำเวียนนะมิเออแดงต่อแดงต่อแดงต่อ แดงได้มาเดียวได้มาเดียวได้มาเดียวเลยบ้าเออ ได้มาเดียวเลยดำเออเออแจ้งเอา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  เออหนักแล้วเออ แดงได้มาเดียวครับแดงได้มาเดียวครับ แดงต่อไปรอยแดงต่อไปรอยแดงต่อไปรอย แดงต่อไปรอยแดงต่อไปรอยแดงต่อไปรอย สมาชิกได้ยินเสียงไม้ครับ <laughs> คน เอฟ ซี เชียร์ตัวแดงนะ เอฟ ซี เชียร์ตัวแดงนะมิงนะเอาต่อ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 อัดไปอัดไปต่อว่าไม่ต่อว่าไม่น้ำแตงเฮ้ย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 พลิกเอาไม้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  ต้องลองเลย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  พลิกเอาไม้เลยมิงเออพลิกเอาไม้แดงแป้งแดง อ่าอ่า เฮ้ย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 เป็นเบลาเป็นเบลา ตั้มตาวาเว่เนี่ยตั้มตาวาเว่แล้ว แดงต่อต้องเบอร์มันอาดองแดงต่อต้องเบอร์มันอาดอง แดงต่อต้องเบอร์มันอาดองกับแดงต่อต้องเบอร์มันอาดอง ไม่จนเนี่ยเออไม่จนอย่างนี้ไม่จนอย่างนี้ กรรมการมาต้องมานะกรรมการมาต้องมานะ ตัวแดง ตัวแดงมันจะต่อนะ ว่าเว่ยังนะพี่เออกูนี่ว่าเว่ยังว่าเว่ยังนะ มันไม่จนกันทางกูเลยไหมครับ แต่ว่ากองเชียร์เชียร์ตัวแดงจังเชียร์มันก็กองเชียร์ กองเชียร์ตัวแดงนี่เชียร์จังเชียร์เลยเลยไหมเออ เออแจ้งไปเลยแจ้งไปแจ้งไปเลย เบอร์ <laughs> แจ้งเราแจ้งเราแจ้งเราอะไรแจ้ง เฮ้ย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  ตัวดำตั้งจนไอ้ดำแจ้งมังไอ้ดำแจ้งมังเฮ้ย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 ไอ้ดำแจ้งมังไอ้ดำแจ้งมังไอ้ดำแจ้งมังไอ้ดำแจ้งไอ้แดงแจ้งไอ้แดงเกมไหม จนแล้ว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  ตามลองเลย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  แจ้งแล้วแจ้งแล้วแจ้งแล้ว
ตัวแกล้งมันแล้วนะว่าจิกตัวแกล้งมันแล้ว
ไอ้ดำแจ้งไหม
บ้ารักโลกอย่าตัวแกล้ง
ไอ้ดำตั้งโซ่เลยไอ้ดำตั้งโซ่เลยมั้ยเออไอ้ดำโต้ดำไอ้แดงเข้ากว้างไอ้แดงเข้ากว้างไอ้ยกไอ้แดงยกไอ้แดงยก เซ่ลองเลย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  ตัวดำตั้งโซ่แล้วตัวดำตั้งโซ่แล้วมันชนแล้วนะชนแล้วนะ แปดนาทีพันนะแปดนาทีพันนะแปดนาทีพัน เอ้ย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 ไอ้ดำยกนี่ดำยกนี่ดำยกนี่ไอ้ดำแทงไอ้แดงไป
ไอ้ดำหวดไป
แทงไปแทงไป
ลงอ่ะเขาแทงกลับลงเลย
แทงเลยแทงเลยไอ้แดงแทงไอ้แดงแทงไอ้แดงยกมา ไอ้แดงยกมาไอ้แดงยกมาไอ้แดงยกมา อารองอารองอารอง ไอ้ดำกว้างไอ้ดำกว้างดำกว้างดำกาดำก้มหัวตรงหัวตรง พลิกไม่พลิกไอ้ไม่เออไอ้ดำแทง ไอ้ดำแดงเราแดงไอ้ดำแดงเรา ฮะหกต่อคือร่องหกต่อคือร่องหกต่อคือร่อง ไอ้แดงกว้างไอ้แดงจุก วัวตรงหน้าไอ้แดงไปไอ้แดงก้มมาแดงก้มมา ไอ้แดงกาไอ้แดงจุกไอ้แดงจุก เก้านาทีพันนะเก้านาทีพันนะดำปิ้งไว้ดำปิ้งไว้ดำปิ้งไว้แดงจุกไปแดงจุกไปไอ้แดงยกไอ้แดงจุกไอ้แดงจุกไอ้แดงจุก ไอ้ดำบ่าวว่ารู้ว่าดำปิ้งไว้ดำปิ้งไว้ จนแล้วนะจนแล้วนะว่าคนนี้จนแล้วนะไอ้ดำกว้านไอ้ดำกว้านไอ้ดำกว้านไอ้แดงกว้างไอ้แดงกอดไอ้แดงกอดไอ้แดงกอด หกลองหกลองไอ้ดำไอ้ดำไอ้แดงจิ้มเรา ไอ้ดำนุ่นไปไอ้ดำนุ่นไป ตามก้มไอ้เตยไอ้เตย แดงจุกนะจนแล้วนะจนแล้วนะมันแล้วนะ ไอ้ดำไม่เก้แล้ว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  เจ็ดลองเลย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  เออดำโก้มาดำจุกไอ้แดงกว้างไอ้แดงจ้อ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  โยมาโยดำปิ้งไว้ดำปิ้งไว้ตัวดำไม่เก้แล้วตัวดำไม่เก้แล้วดำไม่เก้ ไอ้ดำไม่ขึ้นแล้วดำไม่ขึ้นแล้ว ไอ้แดงจนเป็นนะไม่ลือนะแดงไม่ลือแดงไม่ลือแดงไม่ลือนะ ไอ้ดำไม่ขึ้นไม่ห่อเออนะอะไรเนี่ยเออ ไอ้ดำไม่กว้านดำกว้านไอ้แดงกว้างอะไรจ้อไอ้ดำเรื่องแล้วมาเรียกว่าเรียกว่าหัวตรงหัวตรงใครแทงใครใครแทงใครไอ้แดงแทงไอ้ดำมันไปไอ้ดำมันไปแดงกว้างแดงก้อนแดงยกแดงยกแดงยกไอ้ดำปิ้งไว้ดำปิ้งไว้ ไอ้ดำแทงไว้ดำแทงไว้ ไอ้แดงจ้อนไอ้แดงจ้อนไอ้แดงจ้อนเฮ้ยเฮ้ยแดงขึ้นแล้วแดงขึ้นแล้วแดงขึ้นแล้ว ตัวแดง ไอ้ดำไม่กว้านไอ้ดำไอ้ดำแทงไปเฮ้ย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  ตัวแดงไม่ลื้อตัวแดงไม่ลื้อตัวแดงไม่ลื้อแต่ไม่เออ ไอ้แดงปั๊มมาจากก้าเออแต่ไม่เออไอ้แดงปั๊มไปก่อนเอ้ยหัวตรงอ่ะหัวตรง ไอ้แดงแจ้ง เฮ้ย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  ไอ้ดำแทงมา แดงว่าเบลอ ลอยลอยลอยกูนี่มันเออ ไอ้ดำอัดไปดำก้มดำจกดำจกดำจก ไอ้ดำเจ้าวูดำเจ้าวูดำเจ้าวูไอ้ดำเจ้าวูไอ้ดำเจ้าวูไอ้ดำเจ้าวูติดแล้วโยมาโยโยมาโยโยมาโย โยมาโยไอ้ดำเจ้าวูไอ้ดำเจ้าวูไอ้ดำเจ้าวู เบอร์ดำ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  ดำเจ้าวูแดงจี้แดงจี้แดงจี้ไอ้แดงกวนไอ้แดงกวนหัวตรงเรา โอ้ยมันเอ้ยกูนี่มันแล้วมันแล้วจนแล้วจนแล้ว ไอ้แดงจี้รอบต้องนะ จนดีจังนะเออหัวกูนี่
ไอ้ดำแตกขึ้นไปบนเรามันไม่รอดหรอก ไอ้แดงจุกว่า ไอ้แดงจุกว่าหัวตรงเราหัวตรงเรา หัวตรงเรา
ดำต่อไปจะล่องดำต่อไปจะล่องดำต่อไปจะล่องไอ้ดำแตง ไอ้ดำแดงไอ้แดงที่มาแดงมากว้างดำกาบดำก้มไอ้แดงลูกมาตรง จนลอยเลยมีเออกูนี่นะ ไอ้ดำเต็มเต็มไม่ตกเต็มไม่ตกไอ้แดงเต็มมั่งไอ้ดำไอ้แดงกว้างไอ้ดำยกไอ้ดำยกไอ้ดำยก ไอ้แดงต้นไปแดงต้นไปต่อได้ไม่ได้ต่อได้ไม่ได้ไอ้แดงยกโอ้ดำยกแดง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 ยก แดงยกแดงยกแดงยกแดงจนไปโอ้ยดำขึ้นบนแล้วดำขึ้นบนแล้ว ลอยแล้วกูนี่ลอยแล้วลอยแล้วลอยแล้ว
ตุกติดตุกตั้งแล้วตัวดำ
ไปต่อจะล่องไปต่อจะล่อง
ได้ตรงกระตุกติ๊บ
ดำต่อไปจะล่องดำต่อไปจะล่อง สิบสองนาทีพันนะสิบสองนาทีพันนะสิบสองนาทีพันนะ ลาก้าอยู่ดำนะลาก้าอยู่ดำนะดำกวานดำกวาน ไอแดงกวานแล้วไปแดงต่อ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 ไม่ไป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 ป้าวัวป้าตัวนี้ดำนี้ป้าวัวป้าตัวนี้ ไม่ไปมันเลยเออมันปะจ้า โอ้มันเลยเออแล้วว่ามาจนวัวที่นะแล้วว่ามาจนวัวที่นะ
น้ำต้องแดงน้ำต้องแดง
เบอร์ดำไปรองเบอร์ดำไปรองตัวแดงจนเป็นมันไม่หยอกมันไม่ลื้อนะมันไม่เหลือเสียกำลังเลยนะตัวแดงนี่นะ เอาลื้อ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 ไอ้ดำแตกไปดำแตกไปดำแตกไป
ตัวแดงก็ไม่เลิกนะ
ตัวแดงจนเป็นไม่ลื้อเลยนะไม่ลื้อเลยนะไอ้ดำเวียงไปดำเวียงไปแดงจกไปแดงจกแดงจกไอ้ดำอีกจ้องอีกวานนะตัวดำจ้องอีกวานนะมิเออ
ไอ้ดำแตกไปบนอยู่ดำแตกไปบนอยู่โอเคเรามาจิกหัวเดี๋ยวนี้ดูเลือดตุกโก
อะไรนี่แต่ว่า
เนี่ยเลยเดี๋ยวปั้นกันนี่เดี๋ยวนี้
กูนี่เอกพิเศษสุดนะดำต่อนะดำต่อนะดำต่อนะตัวดำตัวต่อนิ่นสุดหลักยอกกันอยู่มาริโอเลยมิกาตัวแดงตัวร่องแดงงามเป็นน้ำใจคุณจังนะ
ตุกติดตุกตั้งเนี่ยดำนี่ดำมาจิก
ก้าวร่องก้าวร่องเมื่อดำเมื่อดำเมื่อดำ
แดงมึง
เบอร์ดำนะเบอร์ดำนะเบอร์ดำนะ
ตีว่าโอ้
เออแตกแดงแตก
เออดำดำจอนแดงจอนแดงจอนไปตัวแดงตัดก้านะตัวแดงตัดก้านะตัวแดงจอนถึงก้าเลยนะตัวแดงจุกถึงก้าเลยนะ เบอร์แดงแล้วเบอร์แดงแล้วเบอร์แดงแล้วแดงต่อเก้าแดงต่อเก้า
เบอร์แดงนะเบอร์แดงนะเบอร์แดงนะ
เก้าต่อไปรองนะเก้าต่อไปรองนะเก้าต่อไปรองสิบเซนนาทีพันนะสิบเซนนาทีพันนะสิบเซนนาทีพันนะ ตัวแดงป้าอยู่บนเพนะอะไรแดงจุกอะไรไปอะไรดำแดงอะไรแดงเข้าไปแดงจุกลาวแดงจุกลาว เฮ้ยเฮ้ย ไอแดงจุกไอแดงจุก ตัวดึงกันจนอยู่ตัวแดงจนหัวหลังดีนะส่วนดำจนอยู่บนนะนัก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 แดงนักแดงนักแดงนักไอ้ดำกวานดำกวานหัวตรงหัวตรงไอ้ดำแดง เฮ้ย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 ไอ้ดำแดงไป
ไอ้ดำจับปู
ไอ้ดำแดงไอ้ดำแดง แดงต้อยแดงต้อยแดงต้อย ไอ้แดงกว้างไอ้แดงจ้อไอ้แดงจ้อเฮ้ยหัวตรงเรา หัวตรงไอ้ดำแดง
ไอ้ดำวับเลย ไอ้ดำเลียดย้อนไป ไอ้แดงวับเลย
ไอ้แดงคนแดงเรา
ไอ้ดำ
แดงเราแดงเราหัวตรงก็ดำแดงนะหัวตรงไอ้แดงแดงมาครับไอ้แดงจุกตัวดำแกล้งก็หายเลยตัวดำแกล้งก็หายเลยนะไอ้แดงจ้อนไปแดงจ้อนไปแดงจ้อนไป
จริงนะ ไอ้ดำมันอยู่บนดอกดู
ตัวแดงแตกขึ้นมาบนนอกปีเอ้ยตัวดำนี่แตกบนนอกปีนะนักนะแดงนักนะแต่อยู่บนนี่แดงนักนะตัวแดงไม่ลื้อเลยตัวแดงไม่ลื้อเลยนะ
มาเจอไอ้ดำมันอีโดดเก้ลังอยู่แดงจุกมาแดงจุกมา
เอาจุกไปจุกไปจุกไปเท่ามาเท่ามาไม่ไปเอาอย่าไอ้ดำแตกเออไอ้แดงแตกติดนะ ไอ้แดงจุกไปแดงจุกไปเบอร์แดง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 
ตัวแดงแตกติดนอก
เบอร์แดงเลยเบอร์แดงเบอร์แดงเบอร์แดง
ตัวแดงแตกติดนอกนะตัวแดง
ตัวแดงแตกติดนอกนะตัวแดงแตกติดนอกนะ แหลกแทงกันคนละที่นะ
ดำแตกคู่ไอ้แดงแตกนอก
ตัวดำแตกหูตัวแดงแตกนอกเลยตัวดำแตกหูตัวแดงแตกนอก
ดำแตกหูไอ้แดง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยอกยอกยอกไอ้ดำแทง
ไอ้แดงความ
ตัวดำเดียวไปหน้ามานั่งอยู่มั่งนะตัวดำเดียวไปหน้ามานั่งอยู่มั่งนะ ตัวแดงตั้งเข้าทีนะล่อไอ้ตัวแดงตั้งเข้าได้ดำแทง
ตัวดำ
ไอ้แดงจุกเอาไอ้แดงจุก ตัวดำแกล้งก็หายเลยตัวแดงแกล้งก็หายเลยไอ้แดงบลักไอ้แดงไปไอ้แดงวิทย์ไปไอ้ดำแทง อยู่ไม่อยู่ แดงว่าเบลอครับแดงว่าเบลอ ไอ้ดำแทง
ไอ้ดำเกี้ย
แล้วว่ามีไปลังตังกูนะแล้วว่ามีไปลังตังกูนะ ไอ้ดำไอ้ไปแดงเอาว่างแดงยก ไอ้ดำก้มมาหัวตรงนะหัวตรงนะ ไอ้ดำแทงลาวดำแทงลาว
ไอ้มีไปลั่งตะโกนะมีไปลั่งตะโกนะ
สิบเจ็ดนาทีบ้านนะสิบเจ็ดนาทีบ้านไอ้แดงยกครับไอ้แดงยกไอ้ดำแกงกลางไว้ให้เลยครับ
วัดกันดูเดือด
ดำแกงก็ไว้ดำทิ่มไว้ดำปิ้งไว้ ตัวแดงป้ามาย่างไปตักก้านะ ตัวแดงป้ามาย่างไปอยากตีตักก้านะ
ไอ้ดำมันเนี่ยตีเยียบัวอยู่ดำมายิง
ตัวดำนี่ ขึ้นมาอยู่บนนอกปีนะตัวดำนี่นะ
ไอ้ดำนี่มันเนี่ย
โอบตังโกโอบตังโกได้ไหมก็โอบตังโกโอบตังโกโอบตังโก
แทงเลยแดงยังแดงเลย
เลวว่านวลนวลกันกันตังโกเลยนะเลว่าวัวที่ไม่จนนะเลว่าวัวที่ไม่จนนะพอตังจนนะวันอะไรไหมเออมันไปยาวขาเลยผมบอกไว้ ตัวแดงนั่นชื่อว่ากุ้นจังนะครับแดงงามเพชรน้ำใจกับดากบ้านน้ำพุทธนะครับตัวดำนะครับ มาริโอกับนินสุดหลักยอดกระตันยูจากไก่โคของกาหอมนะ ไอ้แดงจอนอยู่ล่างนะตัวดำปิ้งอยู่บน
อยากให้เวลนะ
เอาเบี้ยระบายจะมาได้เลย
ยอดแดงเจียก็เร็ว
ไปไปโดนอะไรบ้างไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้ดำแตงลาวดำแตงลาวไอ้แดงแตงเราไป
แตงแล้วดำมายิงแตงแล้ว
แตงแล้วแตงแล้วดำมากว้างดำก้อนดำก้อนดำก้อนดำมาก้อนดำก้อนไอ้ดำก้มไอ้ดำก้มแดงไม่ลื้อแดงไม่ลื้อลุกมาว่าตรงไอ้ดำแดงไอ้ดำก้มเฮ้ยอย่าหัวเรือนะดำหน้า เจ็ดล่องเจ็ดล่องเจ็ดล่องเลยเจ็ดล่องเลย แดงต่อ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 แดงอีก ที่หน้านอกก็ดำได้ไปหนึ่งลูกนะหน้านอกก็ดำได้แพ้ไปแล้วนะ โอ้มันดิเออกูนี่ได้เออมาต้องไล่เดิมปั้นเนี่ยนะเดิมปั้นหน่อยได้จนกันร้อยตัวกูแล้วเนี่ยนะกวนตานี่นะ ผมบอกไว้ก่อนนะ มาต้องไล่เรื่อง เบียร์เลยนะงาเส้นทอดหน่อยแต่ว่าจนกันมันตัวกูได้มิก
แดงเลยแดงเลย
เซ่พันเซ่ร้อยคน
สิบแปดนาทีบ้านนะสิบแปดนาทีบ้านนะสิบแปดนาทีบ้านนะ ลากาอยู่แดงนะแดงนะแดงต่อนะแดงงามเป็ดน้ำใจหรือว่าคุณจังนะตัวแดงเป็นหัวไม้นี่มิกตัวดำจะนานีนึงคนนะครับ อะไรจุกอะไรจุกอะไรจุกอะไรก้าวข้างอะไรจุก จุกแต่ล่างดีใช่ไหมเลยมีตัวแดงนี่อะไรยกนะแดงยกนะตัวแดงว่าตัวแดงพยายามไปตะก้าตัวดำพยายามทำไม่ควานนะจำไม่ควานอยู่นะตัวแดงพยายามตักอีก <coughs> ตัวแดงพยายามอีตะก้านะดำพยายามแตกดำจุกอะไรจุกวัวตรงอะไรจุกเรา จนว่าล่างดีจังนะพี่ตัวแดงนี่จะจุกซ้ายจุกขวาเลยนะจนมันดังลาดนะเลยนะพี่เออตัวแดงนี่
ไอ้แดงเร็วดิ ฟังเสียงพ่อตั้งเสียงกันนี่
คือว่าจอนจอนตึงก้าเลยนะพี่ตัวแดงนี่จุกตึงก้าเลยนะ
แดงเจียมันก็ได้นะหนาคอนตา แต่งเต้าไปเลยเออ มาจากไหนแต่งไปเลย แต่งไอ้น้องอยู่ไอ้รุ่งนี่ กว้างเองกว้างเอง
เอาตะก้าเลยแต่ตัวแดงตะก้าเลยพยายามตัวแดงพยายามตะก้านะ
ไม่ได้ กี่บาทก็ว่ากัน
เออ
หนาคอนนี่
เวียบไก่เปล่า
เรียกว่าบ้าดิต้องนั่น ก็เรามาเรียกมันแต่งกันเจ็บเลยนี่ แต่งไงมนูโอ้ยตายแต่งไงโอ้ยตายไปนี่ แต่งไงมนูรับบานจบท้องไปนี่
เออ
เบี้ยวมาเลยมิ หน้าดำหน้าลอยไม่เปลี่ยน
โอ้ยดำแล้วดำแล้ว
ไม่ต้องมาเบี้ยวแล้วไม่ต้องมาเบี้ยวหน้าดำ ไปโยจีน่าได้อาดำ
เดี๋ยวเอาแดงเอาข้างเอ้ยแดงกูเรือดำคม ไอ้แดงไม่ลือแดงไม่ลือไอ้แดงจุกมาลาว ตัวแดงนี่ชนเป็นอย่างแรกเลยมั้ยเออ
มันคืนได้ดำ
ไม่ลือไม่เสียกำลังเลยตัวแดงนี่นะ ไอ้ดำแตง เอ้ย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  แดงต่อเจ็ดแดงต่อเจ็ดแดงต่อเจ็ดเอ้ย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 แดงต่อเจ็ด เอ้ยแดงดำต่อดำต่อดำต่อไม่ไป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  ยังไม่ไปยังไม่ไป ลาการล่องลาการล่องไอ้แดงจุกมังไอ้แดงจุกมังไอ้แดงจุกมัง ไอ้ดำก้มไปแดงไม่ลือครับหัวตรงครับ แปดต่อแปดต่อแปดต่อมันเลยเออกูนี่ไอ้ดำแต้งเรา หัวตรงไอ้ดำแต้งนะ
ไอ้แดงต้นไอ้แดงต้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้แดงไอ้ดำเต้นมาเรา โอ้ยเจ็บไหม
<laughs>
หมายนิบไก่ ไอ้ดำจะยอกนะดำจะยอกนะไอ้ดำจะยอกไอ้ดำจะยอกนะผมบอกไว้ก่อนนะไอ้ดำจิ้มลาวดำจิ้มลาว
ไม่รู้เหลืองเลยแดงนี่
แดงต่อเจ็ดลูกร่องนะแดงต่อเจ็ดลูกร่องนะ ยี่สิบเอ็ดนาทีบันนะยี่สิบเอ็ดนาทีบันตัวแดงก็ไม่รู้รึกหรือท้าเลยนะไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะหมื่นร้อยอย่างนี้มันเออ แต่งลาวแต่งลาวไอ้ดำแต่งลาว ไอ้ดำแต่งลาวแดงจุกมาแดงจุกมา เอาแตกแตกไปอยู่บนโลกลาวเอ้ยตะก้าแล้วตะก้าแล้วตะก้าแล้ว
ได้ใจจริง
ไอ้แดงแทงมาเลยแทงมานี่แทงมานี่
อย่าเดี๋ยวตะก้าก็คือไอ้ดำจะไว้มันยืนตะก้าก็คือนั่นออกก็เวลได้นะ
ไอ้ดำเจ็บแต้มันเลยไอ้ดำไม่โจ
ไม่รู้เลย
ยังไม่เจออยู่เลย
<laughs>
ขนาดมันไม่รู้
ไม่เย็นแล้วไอ้บอยเด็กดาวแล้ว
แทงมันเนี่ยแทงไปเลย ยังก้มแทงมันยังก้มมันยัง ก้มมันแทงไปเลย
ไอ้แดงจุกไอ้แดงจุกไอ้แดงช่วยไปดำเกี้ไว้นะดำเกี้ไว้นะเออ ไอ้แดงหัวตรงครับแทงเข้าไปแทงเข้าไป เอ้ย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 แดงเลือกไม่เลิกไอ้ดำแดงเลือกไม่เลิกเอ้ยไอ้แดงจ้อนลาวแดงจ้อนลาว เบอร์ดำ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  เบอร์ดำแปดต่อแดงเลิกแดงเลิกเจ็ดต่อเจ็ดต่อแดงเลิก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  ดำต่อห้าดำต่อห้าดำต่อห้าห้าต่อสี่ต่อสี่ต่อสี่ต่อแดงเลิกแดงเลิกแดงเลิก เลิกมาเลิกจ้ำต่อจ้ำต่อจ้ำต่อ ไปเลยที่มันอยู่ มานาเลยมานาเลยมานาเลย สองลองเลยเบอร์ดำสองลองเบอร์ดำสองลองไอ้แดงจ้อยมาแดงจ้อยมาดำแกงก็มาแล้ว แลกไปลังยาวๆเลยเดี๋ยวนะตั้มนาเลิกเลยนะเอาจ้อยมาแล้วจ้อยมาแล้ว ตัวแดงพุ่งเต็มมาแล้วแดงพุ่งเต็มมาแล้วนะมิกเออ สามลองเลยสามลองเลยสามลองเลย จังว่าอันแล้วว่าแดงต้อยยอมเลยนะมิกนะแต่ว่าอย่างมาหน้าเลยนะมิกตัวแดงนี่นะ พุ่งเต็มเป็นแตกอากูนะมิกเออพุ่งเต็มเป็นแตกอากูแล้ว ดำต่อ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  เออเออเออดำแดง ไอ้แดงต้อยครับแดงต้อยดาวแดงต้อยดาว เออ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 เป็นเบอร์แดงเป็นเบอร์ ดำต่อดำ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  เลิกไม่เลิกครับ ไอ้ดำแดง ไอ้ดำทีมอ่าอ่าอ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ้องต่อจ้องต่อไล่ทางแล้วแดงไล่ทางแล้วแดงไล่ทางแล้ว ตัวแดงไล่ทางแล้วไม่เคยตัวแดงไล่ทางแล้ว ลากาไล่ไปดำเลยลากาไล่ไปดำเลย แดงต่อดำต่อร่องดำต่อร่อง ไอ้แดงแดงเอ้ามานาเลยมานาเลย สองลอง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  เฮ้ยเฮ้ยตะก้าตะก้าตะก้า สองอารองสองอารอง ไอ้ดำกวาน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 หัวตรงหัวตรงหัวตรง ดำต่อได้ดำรองดำต่อได้ดำรอง ดำต่อได้ดำรอง สุดเบอร์ดังกูเลยนะผู้บอกนะสุดเบอร์ดังกูเลยนะ ตัวดำพยายามจ้องไอ้กวานนะจ้องไอ้กวานไอ้พลักไอ้ท่ออยู่นะ ทนดังกูนี่ดังกูได้ไหมเออดีดังกูว่ากูนี่ดีดังกูได้ไหมเออตัวแดงก็ดีตัวดำก็ดีได้ไหมเออ ยี่สิบสี่นาทีบ้างครับยี่สิบสี่นาทีบ้านดำต่อครับดำต่อ นินสุดหลักยอดกระตันยูมาริโอครับนะครับเป็นตัวต่อได้ไหมนะ ดำต่อได้ต้องจะลองครับดำต่อได้ต้องจะลอง ชนมาแดงชนมาแดงชนมา ไอ้ดำนี่ชนจะล่าเลยมีชนกินแรงเบื่อนะนี่ไอ้ดำนี่ แดงกี้ลาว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  แดงกี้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  ไอ้ไอ้แดงกุ้มช่วยเฮ้ยเฮ้ยต่อยลาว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  ต่อยลาวไม่รู้ต่อยตั้งอ่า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 เลิกไม่เลิกเลิกไม่เลิกเลิกไม่เลิกจ้องต่อดำต่อจ้องดำต่อจ้อง เลิกไม่เลิกไอ้ดำจะยกอยู่เลยดำจะยกอยู่เลย เออเออเออจนรวยแล้วจนรวยแล้ว
เออแดงมันโดนเลยแดงมันโดนเลย
ดำต่อร่องดำต่อร่องดำต่อร่องแดงไล่ตั้งแดงไล่ตั้ง ดำไล่ตั้งเอ้ยแดงไล่ตั้งแดงไล่ตั้ง ดำต่อร่องเพิ่มมาร่องดำต่อร่องเพิ่มมาร่อง อ่าอ่าอ่าเออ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 ไล่ตั้งอย่างแดงนี่ไล่ตั้งอย่างนะบิ๊ก อ่าแดงวิ่งแดงวิ่งแดงวิ่งดำได้มาเดียวดำได้มาเดียวดำได้มาเดียวยี่สิบห้าเดียวยี่สิบห้าเดียวดำได้มาเดียว เกียร์กล้วยแดงเกียร์กล้วยแดงนินสุดหลักยอกกันอยู่มาริโอครับตัวนินมุมดำนะได้มาเดียวกับแป้งกับแป้ง ยี่สิบห้าเดียวยี่สิบห้าเดียวดำได้มาเดียวดำได้มาเดียวเกียร์กล้วยแดงครับเกียร์กล้วยแดง
ไปได้เดี๋ยวพอ
แม่ยัดไป แม่งหน้ามาเตะกระเจ้าอะไรกันเลยแม่ยัด
ไม่เอาแล้วนะไม่เอาแล้วนะดำได้มาเดียวนะดำได้มาเดียวนะต่อหัวมาครับต่อหัวมาแดงต่อหัวมา ไม่ต่อแล้วไม่ต่อแล้ว ยี่บงอดีครับยี่บงอดีดำลอยชูมือครับดำลอยชูมือ ตัวแดงก็ตั้งสุดความสามารถกล้องมาเลยนะ
โดนละไม้นุ้ยนี่
แดงเนี่ยเดี๋ยวไปก้าวไปเลยแดงก้าวไปเลย
ยี่บกยี่บก ดำรอยชูมือครับดำรอยชูมือครับดำรอยชูมือครับเกียร์กว่าแดงครับเกียร์กว่าแดง
แดงก้าวไปแดง แดงตั้งมาเต็มไปแดงไปลูกก้าวไปตรงนู้นแดงนู่นแดงนู่น แดงก้าวไปเลยไป แดงไอ้เหลืองมันนี่บอยมันอยากหัวนี่ แกฟ้าหม้อเอง
เอากำตัวแดงตีเลียนนะกำตัวแดงตีเลียนนะ ต่อหัวมาครับต่อหัวมาครับกำตัวแดงตีเลียนนะต่อหัวมาครับต่อหัวมาครับ ไม่ต่อแล้วนะไม่ต่อแล้วนะไม่ต่อแล้วนะ ดำ รอชูมือไปเลยครับ
ใจที่มันใจ
ดำชนะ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  นินสุดหลักยอกกระดันยูมาริโอครับเป็นควายชนะครับจ่ายเวลาหยิบชนะดีครับหยิบชนะดีนี่นะสุดหลักยอกกระดันยูมาริโอของโกยาวไอ้โกของกระห้อมครับจ่ายเวลายี่สิบเจ็ดนาทีเป็นฝ่ายชนะครับดำครับดำชนะหยิบชนะดีครับหยิบชนะดี